สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบนะคะ ให้อะไรกับป้าไทยบ้านนั่นเองนะคะ นะเพื่อนบอกว่า อยากให้ป้าไทยบ้านมีตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้านะนะเถินก็มอบงบมา มาให้นะคะ เพื่อที่จะให้ป้าไทยบ้านไปซื้อตู้เสื้อผ้านั่นเองนะแล้วก็ มันจะมี เอ่อของลุงอ่อนด้วยนะคะ นะก็จะมีอยู่เขาเรียกว่าเศษท้ายนิดนึงนะคะ ก็จะ ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกว่าที่เศษตรงนั้นนะให้ตาอ่อนไปเลยนะคะไปเดี๋ยวเรานะไปมอบให้กันเลยไป ไปแล้วไปแล้ว ไปดู สีเสร็จยังเนาะ ยืน
โอ้แต่คนนี้ก็นอน
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ มาป้าที่บ้านมา มา
ถ้าภาพนิ่งก็ได้
อืมไม่เป็นไรแกส่งให้แก
ภาพนิ่งไม่พี่
อืม
เอ้ยชั่วโมงชั่วโมง
อันนี้ก็ เอ่อเมราตีเนาะมอบให้กับป้าไทยบ้านนะคะสี่พันเนาะ
ไอ้เปรี้ยวนี่เป็นหมื่น ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งสองหมื่น
นะคะ ไปซื้อตู้
เพราะว่าถ้ากล่องมันได้
ใส่เสื้อผ้า
ฟังแล้วจะก็มาขอบคุณ
อ่าแล้วพอดีมันจะมี
พี่ราตรีด้วยนะคะ
มันจะมีเศษเหลือจากป้าไทยบ้านนี่แหละเจ็ดร้อยหกสิบหกบาท
มาช่องป่าพ่อ
อันนี้แม่ราตรีให้ ค่าขนมตาอ่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้เอามาให้เราเด้อแม่เด้อจ้ะขอบคุณแม่มากเลยนะ
ขอบคุณครับ
พี่สาวคนสวยด้วย
คะจ้ะ
ของลุงก็ต้องมาของลุง
ได้ส่งมอบให้แล้วนะ
ใจ
จ้ะ
ใจดีจริง
เออ ตอนบอกว่าแกดีมากเลยเนาะ จ้ะอันนี้ก็มามอบให้แล้วนะคะ อันนี้ก็ตอนก็จะมาต่อ
คือไล่ตีไม่ดีเลย
เดินท่อน้ำด้านในนะคะ วันนี้ก็จะอยู่ห้องน้ำเสือทั้งวันนะพี่น้อง จ้ะเมื่อกี้เห็นมีประตูครัว มาแล้วนะคะ ของป้าไทยบ้านเนาะ ไทยบ้านก็สั่งประตูมาแล้วนะคะ ก็จะติดตั้งประตูเนาะ
ก๊อกต้องเอาสีเหลืองไหมครับ
นะคะกำลังใส่ก๊อกน้ำนะ
มันมีนะสีเหลืองอะก๊อกสีเหลืองอะมีนะ
ต้องไปซื้อสีเหลืองมาใส่
แล้วอ่อน ก๊อกน้ำน่าจะมีสีเหลืองนะ
อืม
เนี่ยทาได้ทา
พี่พี่ไปซื้อก๊อกน้ำสีเหลืองมาเลย
ทาได้ อื ม
ได้
โอ้ก็ดีเลยพี่ ผมเห็นสีนะถังหนึ่งน่ะ พี่เทลงไปในบ่อเลย เปิดน้ำมาจะมีสีเหลืองด้วย
อันนี้ก็ช่างฮะ ช่างก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะเพิ่นก็ จะเสร็จของเพิ่นแล้วเนาะ ท่อน้ำนี่ต่อแล้วเดินแล้ว มีสองจุดบ่ ท่อน้ำสองจุดเด้อครับพี่น้อง
เดินทาง ต้องมีกะทิซื้อมาของยังไม่ได้ซื้อนะเออน้ำตาลมีแล้ว
ทำอะไร
ตอบเอง
บวชชี
บดชี
เขาอยากกินบวชชีหนีช่าง
อ๋อเออเนาะป้าชาวบ้านแกทำบดชีอร่อยนะ เอฟ ซี นะเห็นแม่
พี่ได้สิกล่อง
อืม
ในเรื่องของ
ขนาดกลางนะมาจากเดี๋ยวนี้นะขนาดกลางอ่ะมันจะมีใหญ่เลยกับกลางแล้วก็เล็ก
เออ อืม
เอาขนาดกลางมา
อีหยัง
ไปลาวแล้วหมื่นสอง
เอาลงหมด
นี่อย่างวะคือบอลรถเทละหกหุน อะไรรถมาสี่หุนเลยสิเดี๋ยวนี้ ป้าตัวหนึ่งรถสี่ คุณได้ภาพพวกเจ้าเห็ด
อ่ะต้องรีบถ่ายก่อนนะเดี๋ยวตอนจะกลับกรุงเทพเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
หนักเครื่องเด้ครับ หนึ่งรถสี่ค่ะ
เดี๋ยวอินทราไม่มาถ่ายแล้วอด
หนึ่งอยู่มาเลยสี่หุน
เออแล้วอดแล้ว
ของผมเดินไปหกหุนนะเข้าบ้านค่อยสี่นะ
อ่า อีกกี่วันคะตาอ่อนจะกลับกรุงเทพอ่ะ
จะว่า
ฮะตาอ่อน
สิ้นเดือน
นะป้าแต่บ้าน
กับสามสิบสามเอ็ด
ของผมเดินเดินน้ำไปหกหุนนะเข้าบ้านค่อยสี่นะ
อ๋อสามสิบสามเอ็ดจะเดินทางกลับกรุงกอกแล้วนะคะพี่น้อง
กกอกบาไงกกอก
พี่ตอนหัวเราะเลยเดินทางกลับกกอกโอ
จะไป้ทำไมนะ
ยเอฟซี
จะไปไหน
ไปถามป้าในบ้านไม่รู้หรอกชอบชอบอะไรไม่รู้
กลับกรุงเทพ
หมุน
เราอยู่กับเรื่องราวก
อีกแค่หน่อยเดียวนั่นแหละ
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
กอกเมื่อวานเราก็เลยแบบ
อันนี้อันนี้หนึ่งของรถตีเลย มันบ่ค่อยแบบรถไป
กลับกกอก
อ่ากลับกรุงเทพนะคะกลับกรุงเทพไง
กลับทำไมกกอก
อยู่มามัน
โอ้เบอร์นะ เอฟ ซี เบอร์มากเลย
ถ้ามันสูงปุ๊บมันพุ่งออก
อืม
มันดัง
ขับรถไปทำธุระมาโอ้ยน่าร้อนมากเลยเบอร์เบอร์ด้วย <laughs> แดดก็
มันก็ต้องค่อยๆลดลงมาโอ้นิ้วหนึ่ง
อืม อืม
สี่หุน
เราดูไว้นะคะเผื่อวันหนึ่งเราอาจจะ ฝึกหัดทำเนาะนะคะไม่ต้องทากาวเนาะตาอ่อนเนาะ
อืม
ไม่ต้องทากาวเนาะแล้วก็
ไม่ต้อง
นี่เข้าไปเลยใช่ไหมคะจ้ะ
ใช่
อืม เผื่อตรงไหนเรารั่วเราอะไรเงี้ยเราก็จะได้ดู
สาวสองนาที
อืม
นี่ผ่านอันนี้ไม่ต้องผ่าน
ก๊อกน้ำก๊อกน้ำ
เอากันนางแบบมันบ่ได้โหลดคลิปมาเลย
นั่งแบบโดดที่เรื่องอยู่
ตัวตัวละครรักเลย
เด็กการเดินท่อน้ำนะคะ
อย่างเมื่อเช้านี้ผมบอก
หลังบ้านเสือนะคะ เอฟ ซีนี่นะคะห้องน้ำนะคะก็
ผมบอกให้ป้าดาเอา เห็ดไปแช่ไว้ในตู้เย็น
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟซี
เราแขนเรา
นี่อัปเดตอัปเดตนะตอนแกก็เดิน นะมอมอมแม่คนเดียวไปนะคะจ้ะ
เป็นแกงเห็ด
ก็ตรงป้าในบ้านเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะคะนู่นตรงนั้นก็จะมีก๊อกน้ำด้วยนะคะนี่
บักสมหม้อด้วย
นี่นะคะก็คือด้านหลังนี่เพิ่นบริฉาบนะคะพี่น้อง อืมเพิ่นเอาแต่ฉาบด้านในก็พอนะไว้ทำครัวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูปิด นะประตูก็จะมีประตูปิดด้วยนะคะกันหมาเข้า
บอบ่ออก แม่นแบบหัวแจ็ค
นะกันหมาเข้านะทุกคน ก๊อกน้ำนะ
อันนี้เป็นหัวแจ็คแบบน้ำวนเลย
อันนี้ก็ไว้เปิดน้ำเวลาน้ำต่อน้ำใช้น้ำอะไรได้นะคะจุดตรงนี้เนาะ
มันบ่แม่นแบบ
เนี่ยนี่ข้างๆนะอันนี้ด้านหลังนะทุกคน ด้านหลังนะด้านหลัง นะฝีมือตาอ่อนนะทุกคน
นะ
ข้าวนะก็ เขาเรียกว่าเริ่มจะสุกแล้วจะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ
ลดความลงนะ
เอฟ ซี
สี่เนี่ย
อ่าจะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะนี่สุกแล้วนะเริ่มสุกแล้ว เอฟ ซี นี่
ความลงว่า
นี่นะคะ
อย่างนี้นะ
เห็นไหมรวงข้าวนี่เริ่มสุกแล้ว
ไม่ลงสี่
นะ โอ้โหปีนี้นะคะ น้ำแห้งแล้วนะ นะก็เกี่ยวข้าวสนุกเลยตอนนี้ นะ เออถ้าน้ำแฉะๆเนี่ยก็หูนะ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เกี่ยวข้าวเออถ้าเกี่ยวข้าวแห้งๆงี้ก็ดีนะ อ่ะไม่ต้องมีนะแฉะ โอ้สุกเร็วมากเลยนะข้าวสุกเร็วจริงๆเลยเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะหลังบ้านตรงห้องน้ำนี่อันนี้เป็นก๊อกต่อน้ำอุ่นนะ เครื่องทำน้ำอุ่น
จะอ่อนงงเงี้ยงงเงี้ยในห้องน้ำไปสองวันแล้ว
จ้ะ ไม่ทำในที่ร่มเนาะมันไม่ได้มันไม่มีแดดตอนแรกนี่แดด
มืดบอกว่ารอไม่ไหวแล้วเว้ยไปแล้ว
ตอนที่ทำใหม่ๆเนี่ยแดดร้อนนะแกก็มาถาง
ไปช่วยมืดข้างนอกก่อนไหมตอน
โน่นถางนี่นะ เนี่ยค่ะก๊อกน้ำนะคะที่จะทำเครื่องน้ำอุ่นเอ่อแกก็ต่อเรียบร้อยแล้วเนาะตรงนี้เป็นแบบ ไว้ใช้นะคะของใช้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำมาจำ
นี่นะคะ
ดูดน้ำออกมาแล้วนะตอนนะ
อืม
พูดไปเรื่อยอุ้ย อยากจะกลับแย่แล้ว
อยากจะกลับแล้วพี่น้อง
อ้าวไปไหนวะ
ใช่เหรอ
อันนี้เพิ่นก็ต่อก๊อกน้ำให้เสือไว้ล้างรถโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วยบ่าวมืดก่อน
ดีมากดีมากเลยค่ะ
วันนี้ใส่โถส้วมได้นะจะขี้แล้ว
วันนี้ได้ใช้ห้องน้ำแล้ว น้ำก็จะมาวันนี้ ดีใจด้วยนะคะป้าแต่บ้านกับเสือพาไปนะคะ
เดี๋ยวเราต้องชิงนั่งก่อนเสือ แอน
จ้ะ
เดี๋ยวเราต้องชิง
เป็นการเปิดสิริมงคลใช่ไหม อืมอืม ใบเสือใส่สายยาง ใส่น้ำฉีดล้างรถล้างอะไรกัน
ก๊อกน้ำของพี่เสือ
ป้าที่บ้านเขาว่างๆก็ล้างมอเตอร์ไซค์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเสือก็เกลี่ยตรงนี้ให้มันดี
อืม
สายนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหมตอน ใช้
สายอะไร
เนี่ยที่เรา
ใช้ใช้ทำบันไดให้เสือ
คุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ